สวัสดีทุกท่านนะครับกับวันที่อากาศโปรยปลายแบบนี้นะครับฝนกระหน่ำลงมาทั้งวันเลยนะครับชาวกรุงเทพรักษาสุขภาพด้วยออเดอร์แรกเราอยู่กับคู่ จี เจ นะครับคู่นี้ผมเข้าไปช่วงราคาปิดแท่งแล้วก็กดขึ้นไปนะครับผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเขาลงมาทำลงมาเล่นกับแนวรับตรงนี้แล้วแล้วมองว่าแนวต้านเนี่ยยังอีกไกลนะครับเลยมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอีกสาม สอง หนึ่ง นะครับจบไปเรียบร้อยโอ้โหใกล้เคียงมากเลยนะครับเราชนะไม้นี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะราคาด้วยคือจริงๆผมกะกดตรงแถวแถวใต้เส้นนี้พอดีนะครับตอนที่มันลงไปแต่ว่ากดติดราคาตรงนี้ก็ปิดไปเป็นบวกนะครับในออเดอร์แรกเกือบไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูในออเดอร์ถัดไปครับ ออเดอร์ถัดไปของเรานะครับอยู่กับคู่ อี ยู นะครับคู่นี้เหมือนเดิมนะครับผมมองว่าแนวต้านเขาเนี่ยยังอยู่อีกไกลนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเป็น uptrend นะครับแนวต้านเขาเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆเส้น grid นี้นะครับ ในจุดที่ราคาอื่นๆเนี่ยเคยไป test เดี๋ยวดูกันว่าโอ้ จะยังไหวไหมนะครับมีแรงขายเข้ามามหาศาลเลย อีกห้าวินะครับไม่น่าไหวนะครับสำหรับออเดอร์ที่สองของเรากับคู่ อี ยู ไม้นี้เราปิดไปเป็นลบนะครับ ไปดูออเดอร์ที่สามต่อเลยครับ ออเดอร์ที่สามของเราอยู่กับคู่ อี เจ นะครับคู่นี้สองแท่งก่อนหน้าเนี่ย มันพยายามจะขึ้นไป test แถวแถวแนวตรงนี้นะครับ แนวตรงนี้เนี่ยเคยเป็นแนวรับเก่านะครับก็คือมองว่าอาจจะเป็นแนวต้านใหม่ได้แล้วก็ความผันผวนที่เข้ามาเนี่ยมีแรงขายเข้ามาเยอะพอสมควร เดี๋ยวไปดูกันว่าออเดอร์นี้เราจะขาดทุนหรือกำไรนะครับ ออเดอร์ที่สามของเราไม่มีปัญหาอะไรนะครับจบไปเป็นแท่งแดงที่ใหญ่พอสมควรลงไปแถวแถวแนวรับเดิมตรงนี้นะครับแล้วก็มีแรงซื้อขึ้นมาเหมือนกันในช่วงหลังๆแต่ก็จบไปเป็นแดงนะครับปิดไปเป็นบวกในออเดอร์ที่สามนี้ไปดูออเดอร์ที่สี่ต่อครับ ออเดอร์ที่สี่ของเรานะครับอยู่กับคู่ ยู เจ คู่นี้เนี่ยผมดูจากสัญญาณแนวรับนะครับ แท่งก่อนหน้าเนี่ยมีไส้มา test แถวๆแนวรับเดิมตรงนี้แต่ว่าความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยคือมีแนวซ้อนนะครับราคาสามารถลงมาต่ำได้อีกแล้วตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงต่อมาก็คือมันเป็น downtrend ด้วยนะครับ ต้องดูกันว่าราคาจะวิ่งไปทางไหนนะครับ จบกันไปเรียบร้อยสำหรับออเดอร์ที่สี่นะครับ ปิดไปเป็นบวกกับคู่ ยู เจ ทำแท่งเขียวใหญ่พอสมควร มาโดนแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไป กลายเป็น uptrend เล็กๆนะครับ ไปดูออเดอร์สุดท้ายของเราว่าวันนี้เราจะปิดเป็นยังไงนะครับ ออเดอร์สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ อยู่กับคู่ อี เจ นะครับ คู่นี้เนี่ยผมมองว่าแนวรับเนี่ยไม่ขออภัยครับ แนวต้านเนี่ยยังมีพื้นที่ให้วิ่งเยอะพอสมควรนะครับ แต่ความเสี่ยงตอนนี้เนี่ยคือถ้าตรงนี้เนี่ยมันวิ่งกลายเป็น sideway นะครับ มันจะกลายเป็นกรอบราคาแล้วราคาอาจจะมีแรงขายเข้ามาได้เยอะนะครับ ต้องรอดูว่าอีกห้าวีนี้จะเป็นยังไง มีแรงซื้อเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ในช่วงหลังๆ ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับคู่ อี เจ นะครับ ราคาพุ่งขึ้นไป มีแนวรับ อ่าขออภัยครับ มีแนวต้านนะครับ อยู่แถวๆตรงที่เขาปิดพอดีเลย นี่ครับ แท่งต่อไปจะเห็นว่า ออกมาเป็นแดงเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก้าวที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ เทรดไปทั้งหมด ห้า ไม้นะครับ ชนะ สี่ ไม้ แพ้ หนึ่ง ไม้นะครับ win rate วันนี้ถือว่าสูงมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ใครต้องการสมัคร IQ Option สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ